วิธีบูชาท้าวเวสสุวรรณที่ถูกต้อง ก่อนอื่นเลย ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธหรือพุทธศาสนิกชน จริงๆแล้วสิ่งสูงสุดที่เราควรจะเคารพนับถือไว้เหนือเศียรเกล้านั่นคือพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะสูงสุดอยู่แล้ว ส่วนการบูชาเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายเนี่ยเราก็ต้องกระทำให้ถูกต้องให้สมกับชาวพุทธคือมีทำอย่างมีสัมมาทิฏฐิไม่ใช่ความงมงาย ซึ่งวันนี้อาตมาภาพจะนำมาแสดงให้ฟัง จริงๆแล้ว การบูชาเทวดาหรืออย่างท้าวเวสสุวรรณที่อาตมาพูดถึงเนี่ย วิธีการบูชาของท่านที่ผิดมหันต์เลยคืออะไร การที่เรานำเครื่องเซ่นไปไหว้ท่านหรือไปไหว้เพื่อขอพรอย่างเดียวขอนู่นขอนี่ขอนั่นโดยที่ตนเองไม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเลยนี่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ท้าวเวสสุวรรณไม่ปลื้มแน่ๆเพราะว่าอะไรก่อนอื่นอาตมาภาพจะบอกให้ฟังก่อนว่าท้าวเวสสุวรรณท่านคือใครท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านคือเทวดาที่เป็นหนึ่งในกษัตริย์ทั้งสี่ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกาคือสวรรค์ชั้นที่หนึ่งซึ่งทั้งสี่ท่านเนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้างมีท้าวทตรถะ ท้าววิรุฬหกะท้าววิรูปักษ์และท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสวรรณหรือเวสสุวรรณนั่นเอง แต่ละท่านก็จะมีอำนาจทั้งสี่ในการปกครองแต่ละเทวดาแต่ละจำพวกหรือแต่ละประเภท อย่างท้าวทัตตรถะปกครองพวกเหล่าคนธรรพ์คือเทวดาคนธรรพ์ ท้าววิรุฬหกะปกครองเหล่าเทวดากุมภัณฑ์ ส่วนท้าววิรูปักษ์ปกครองเหล่าพญานาคและท้าวกุเวรหรือเวสสวรรณหรือเวสสุวรรณนั้นท่านปกครองเหล่าเทวดายักษ์ และท้าวทั้งสี่นี้อาตมาภาพจะขอบอกให้ฟังว่าท่านมิใช่ปุถุชนธรรมดาแต่ท่านเป็นถึงพระอริยบุคคลชั้นพระโสดาบัน ฉะนั้นท่านก็เปรียบดังพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งแม้จะไม่ได้ห่มจีวรก็ตามเพราะว่าอริยสงฆ์นั้นหมายถึงอริยบุคคลที่ละกิเลสเบื้องต้นได้แล้ว ซึ่งโสดาบันนี้เป็นขั้นแรกที่เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน ฉะนั้นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านก็เป็นพระโสดาบันถ้าถามว่าชาวพุทธเราเคารพบูชาท่านได้ไหมเคารพได้เนื่องจากว่าท่านเนี่ยเป็นถึงพระอริยบุคคล ฉะนั้นการที่เราบูชาท่านคือการเคารพ ในคุณธรรมของท่านที่ท่านมีเนี่ยจึงเป็นการเคารพบูชาท่านที่ถูกต้องและคุณสมบัติของท่านคืออะไร ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยอาตมาจะบอกให้ฟัง ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่เคารพพระรัตนตรัยเนี่ยยิ่งชีพเชื่อมั่นศรัทธาอย่างแรงกล้าไม่คลอนแคลน คือเคารพในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ อยู่ในจิตในใจของท่านเนี่ยเต็มเปี่ยมเลย และท่านเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ คือศีลห้าเนี่ยท่านไม่ละเมิดเด็ดขาด เพราะว่าพระโสดาบันเนี่ยไม่มีการละเมิดศีลแน่นอน และท่านเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ คือมีความเห็นที่ถูกต้อง คือละสักกายทิฏฐิได้ด้วยคือมีความเห็นว่ากายและใจหรือขันธ์ห้า ที่เราอาศัยอยู่เนี่ยไม่มีตัวไม่มีตนที่แท้จริง คือตัวกูของกูเนี่ยไม่มีเพราะว่าท่านได้สัมมาทิฏฐิตัวนี้แล้วมีความเชื่อมั่นในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และอีกอย่างหนึ่งที่ธรรมภาพอยากบอกเลยว่าอย่าไปหาทำเด็ดขาดนั่นคือการเชื่อถือลัทธิหรือความงมงายเพราะว่าท่านเนี่ยละได้อย่างเด็ดขาดท้าวเวสสุวรรณละเรื่องความงมงายได้อย่างเด็ดขาด ฉะนั้นพวกประเภทที่ชอบไปไหว้ตรงนั้นไหว้ตรงนี้เขาบอกว่าตรงนี้ดีตรงนั้นดีก็ไปไหว้อ้อนวอนขอต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ท้าวเวสสุวรรณไม่ปลื้มแน่ๆทีนี้มาดูว่าแล้วท้าวเวสสุวรรณท่านปลื้มใจในอะไร จึงจะเหมาะสมสำหรับชาวพุทธเราที่จะบูชาท่าน คนที่ท่านจะปลื้มใจและท่านจะคอยช่วยเหลืออนุเคราะห์เนี่ยคนคนนั้นต้องเป็นประเภทไหน คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านเป็นผู้ที่ชอบบำเพ็ญทานเพราะว่าก่อนที่ท่านจะมาเป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านบำเพ็ญ ทานมามากคือท่านเคยเกิดเป็นพราหมณ์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่ากุเวรพราหมณ์ กุเวรพราหมณ์เนี่ยได้สร้างโรงหีบอ้อยไว้ทั้งหมด7โรงในการประกอบธุรกิจ แล้วก็เหลือไว้โรงหนึ่งเนี่ยเอากำไรที่ได้ทั้งหมดเนี่ยให้ทานตลอดเลยทุกวันทุกวันทุกวัน คือทำธุรกิจด้วยแล้วก็ให้ทานด้วยทุกวันทุกวันกำไรที่ได้มาเนี่ย กุเวรพราหมณ์เนี่ยทำอยู่อย่างนั้นจนตลอด 20,000 ปี ในยุคสมัยนั้นเป็นยุคที่มนุษย์เนี่ยมีอายุยืน ก็ทำทานอย่างนี้ตลอด 20,000 ปีพอท่านตายไปก็ได้มาเกิดเป็นเทพบุตรอยู่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา จนกระทั่งสุดท้ายท่านก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็น กษัตริย์ ในเมืองวิสานะจึงได้นามว่าท้าวเวสสวรรณนั่นเอง ทีนี้มาดูว่า ท้าวเวสสุวรรณท่านชอบใจในบุคคลเช่นใด คือบุคคลนั้นต้องเป็นบุคคลที่หมั่นชอบบำเพ็ญทานเพราะว่าท่านก็บำเพ็ญทานเช่นกันท่านเป็นผู้ที่ชอบเสียสละ นี่คือคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่เราต้องกระทำสองบุคคลนั้นจะต้องเป็นบุคคลที่รักษาศีลเนื่องจากท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ บุคคลนั้นจะต้องเป็นผู้ที่หมั่นฟังธรรมหมั่นสวดมนต์หมั่นสาธยายธรรม เป็นบุคคลที่ ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติภาวนาตามหลัก ไตรสิกขาคือศีลสมาธิและปัญญา เพราะว่า วิธีนี้เป็นวิธีการดำเนินปฏิบัติเพื่อยกจิตของตนเองไปสู่ความ พ้นทุกข์คือมรรคผลนิพพาน อย่างเรื่องของการสาธยายธรรมเนี่ย มีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง ในสมัยพุทธกาลเนี่ย นางนันทมาตาอุปสิกาได้ทำการสาธยายธรรมบทหนึ่งชื่อว่าปารายนสูตร ซึ่งได้ทำการสาธยายหรือสวดก่อนที่จะสว่าง ในขณะที่นางสาธยายอยู่นั้นนางสาธยายเป็นทำนองสรพัญญะด้วยซึ่งมีความไพเราะ ปรากฏว่าขณะนั้นเองท้าวเวสสุวรรณได้มาตรวจราชกิจ ก็ได้เหาะผ่านมา พอได้ยินเสียงสาธยายธรรมปารายนสูตร ท่านถึงก็ต้องหยุด และพนมมือน้อมรับฟัง จนกระทั่งนางนันทมาตาเนี่ยสาธยายจบ ท้าวเวสสุวรรณก็ได้กล่าวอนุโมทนาด้วยคำว่าสาธุพี่หญิงสาธุพี่หญิง นางนันทมาตาจึงได้ยินเสียงจึงสอบถามแล้วก็มองขึ้นไปบนฟ้าแล้วถามว่าท่านผู้มีใบหน้างดงามท่านคือใคร ท้าวเวสสุวรรณได้ตอบว่าเราคือท้าวมหาราชชื่อเวสสุวรรณเป็นเทวดาผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา พอนางนันทมาตาได้ยินอย่างนั้นก็โอ้สาธุสาธุ ฉะนั้น ตนเองเนี่ยขอนำธรรมะที่สาธยายนี่แหละเป็นเครื่องต้อนรับสักการะท่านนะ ท้าวเวสสุวรรณก็สาธุสาธุดีแล้ว แล้วท้าวเวสสุวรรณก็ได้ฝากฝังว่า ในวันรุ่งเช้าเนี่ยพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะพร้อมภิกษุสาวกจำนวนมากจะมาณเมืองแห่งนี้ขอ ให้พี่หญิงเป็นธุระในการนำภัตตาหารเนี่ยถวายท่านเหล่านั้นแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านั้นให้แก่เราด้วย เนี่ยท้าวเวสสุวรรณฝากฝังไว้อย่างนี้นางนันทมาตาจึงรับคำดังนั้น แล้วท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ด้วยความที่ต้องการที่จะได้รับบุญจากนางนันทมาตาอุบาสิกาก็ได้ทำการอธิษฐานจิตว่าขอให้ทรัพย์ของนางนันทมาตาและข้าวของนางเนี่ยจงเต็มยุ้งตลอด ไม่ให้พร่องตราบใดที่นางยังมีชีวิตอยู่ จากนั้นนางนันทมาตาจึงทรัพย์ไม่เคยบกพร่องข้าวนี่ก็เต็มยุ้งตลอดเวลาไม่เคยพร่องเลย นางก็ได้กระทำอย่างไรทรัพย์นางก็มีอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเป็นผู้ที่เข้าไปกุมหัวใจของท้าวเวสสุวรรณได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่านางนี้นางนันทมาตา เดี๋ยวย้อนไปก่อน ย้อนไปว่าเราสงสัยไหมว่าทำไมท้าวเวสสุวรรณจึงเรียกนางนันทมาตาว่าพี่หญิงพี่หญิง จริงๆแล้วเพราะว่าท่านเรียกในฐานะคุณธรรมที่สูงกว่าเพราะนางนันทมาตาอุปาสิกาเนี่ยเป็นพระอริยบุคคลขั้นพระอนาคามีส่วนท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นพระอริยบุคคลขั้นพระโสดาบัน จึงทำให้ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเรียกนางในฐานะที่เป็นท่านพี่ แต่ตอนท้ายก็ ท่านก็เรียกให้นางนันทมาตาเนี่ยเป็นหญิงเป็นน้องหญิงส่วนท่านเนี่ยเป็นพี่ชายเพราะว่าเรียกในฐานะความสมมุติก็คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่าน มีอายุที่มากกว่า ก็คืออายุของสวรรค์ชั้นที่หนึ่งเนี่ยมีอายุประมาณ9ล้านปีของมนุษย์ ซึ่งมากกว่าเราอยู่แล้ว ฉะนั้นนี่จึงเป็นข้อคิดว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านชอบใจในอะไร การบูชาท่านที่ถูกต้องก็คือ 1. บำเพ็ญเมื่อใดก็ได้บำเพ็ญทานรักษาศีลสาธยายธรรมฟังธรรมสวดมนต์ภาวนาหรือปฏิบัติเจริญสติภาวนาให้อุทิศบุญเหล่านั้นให้แก่ท่านนี่จึงเป็นการบูชาท่านที่ถูกต้องและท่านจะปลื้มใจเพราะว่าเราปฏิบัติตนให้สมกับความเป็นพุทธศาสนิกชนแต่สิ่งที่ห้ามทำเลยก็คือ ห้ามเชื่อถือเรื่องงมงายท่านไม่ชอบ และบุคคลคนนั้นจะต้องเป็นคนดีถ้าเราประพฤติปฏิบัติไม่ดีแล้วไปอ้อนวอนขอท่านเนี่ยอย่าหวังว่าท่านจะช่วยเลย เพราะว่าท่านไม่ชอบใจในบุคคลเหล่านั้นอยู่แล้ว นี่จึงอยากจะฝากเป็นข้อคิดเอาไว้ว่าเป็นวิธีการบูชาเทวดาที่ถูกต้องหรือการบูชาท้าวเวสสวรรณที่ถูกต้องนั่นเอง ก็ขอเจริญพรเจริญธรรม